สบายดีท่านผู้ชม อ่ามื้อนี้เรามาพบกันที่วัดป่า นี่บรรยากาศวัดป่าในยามแลงๆอ่านี่ต้นไม้ถ่ายต้นไม้ใบหญ้าให้เบิ่งเด้อบรรยากาศ นี่ต้นไม้ใบหญ้าถ่ายให้เบิ่งว่าโอ้บรรยากาศวัดป่าเป็นแนวใดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน ร่มรื่นจำได้นี่เบิ่งนี่ต้นไม้แดดจนบ่ถึงดินเลยอ่าความอ่าห่มเย็นของวัดป่า นี่ถ่ายให้เบิ่งโอ้เหมาะ นี่แดดมันส่องลงมาลำไรลำไรอ่าบาดถ่ายให้เบิ่งคักหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวัดป่าถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศต้นไม้ใบหญ้าคักหลายนี่ถ่ายเลาะถ่ายให้เบิ่งเลย บรรยากาศวัดป่า ต้นไม้มีแต่ห่มมาเลยเด้ปลูกนี่ก็บ่ได้ดนเด้ปลูกห้าปีหกปีหนึ่งนี่ต้นไม้จำนี่ห่มโอ้อันนี้ก็กุฏิวิหารทางหน้านะ <coughs> กุฏิมีกุฏิวิหารห่มเย็น นี่นะท่านผู้ชมเบิ่งนี่คักเลยปล่อยนกปล่อยหนูอ่าให้มันเป็นที่พึ่งพาอาศัยของสัตว์โลก นี่เลาะให้เบิ่งเลย บรรยากาศ ต้นไม้ใบหญ้าเป็นถ่ายให้เบิ่งนี่เลาะเบิ่งบรรยากาศแบบนี้ หาชมได้ยากท่านผู้ชม เบิ่งนั่นหนึ่งก็คือป่าอ่าคือป่าคือดงอะนะ แต่เป็นวัด แต่วัดในตัวเมืองนี่ตัวเมืองไกสอนเลยนะแต่ก็ร่มรื่นดี นี่เห็นบ่ต้นไม้อันนี้ก็ต้นยางนี่ต้นยางได้นี่นี่ตัวเขาเห็นนี่ต้นยางปลูกประมาณสองปีนึงที่ต้นยางนี่สองปีสามปีนึงนะใหญ่จำนี่เลยท่วมหัวเลยต้นยางต้นยางนี่ห่มนะต้นยางห่มใบใหญ่นี่ต้นยางใบหยอกใบยางอ่าถ่ายธรรมชาติให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องนี่บรรยากาศร่มรื่นน่าชมได้ยากบรรยากาศแบบนี้โอ้ต้นไม้มีต้นปอกต้นเต้าถ่ายให้เบิ่ง ถ่ายเบิ่งเด้อ ว่าไงปลูกเองกล้าเองเบี้ย เบิ่งนี่เบี้ยไม้ นี่ ให้เบิ่ง ต้นไม้เบี้ยไม้ อืมเบี้ยไม้ เอาไปปลูกบัดนี้กา เอาในมากาแล้วก็ปลูก เบี้ยไม้ เบี้ยตอกเบี้ยแต้ อยู่นี่หมดเลย นี่ ต้นไม้ใบหญ้า งามหลาย ธรรมชาติ เริ่มอุดมสมบูรณ์เลย ธรรมชาติ งามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ฮ้อนนะเดือนสี่เดือนห้าก็บ่ฮ้อน บรรยากาศได้ อันนี้ก็ต้นกล้วย ต้นกล้วยป่า ต้นกล้วยป่าเอามาปลูก นี่ก่อนหน่อหมอกหน่อไม้ ก่อนหน่อไม้สะก่อนหน่อไม้สร้างไผ่ นี่นกหนูปูเปกอยู่เทิง โอ้คักหลายพ่อแม่พี่น้อง หาเลาะวัดป่าเลาะเบิ่งวัดป่า บรรยากาศเป็น สวยงาม ต้นข่าข่าคิง นี่ อันนี้ก็ข่า ข่าป่าตินี่ข่าป่า นี่ต้นข่าป่า ใบน้อยๆนี่ ต้นข่าป่า นี่ ต้นข่าปอกข่าป่า นี่ หา หากินได้ยากต้นข่าป่า นี่ก็หน่อไม้นี่ นี่หากับเป็นหน่อ หน่อไม้ โอ้อุดมสมบูรณ์มีต้นมักตอกมักตองผมนี่ต้นมักตอง ต้นมักตองห่มได้บัดไงนี่ ก่อนหน่อหมอกหน่อไม้ โอ้เบิ่ง หน่อไม้สังปอกสังไผ่ เลาะวัดป่า เลาะให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกัน นี่อันนี้ก็ต้นหวาย นี่ต้นหวาย โอ้ งามหลายท่านผู้ชม ต้นบอกต้นหวาย ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ใบ เอาไปปลูกนี่เอาในมันไปปลูกหรือว่ายอดปลูกก็ได้ หวาย ก่อหวาย มันแก่มันขึ้นสูง มีแต่ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติ ลองเด้อท่านผู้ชมมา ธรรมชาติงามหลาย ต้นมะม่วงมะม่วง อันนี้ต้นไม้ยังบ่ใหญ่มาได้แต่ก็ห่ม ห่มนะ ผาข้าง ถ่ายให้เบิ่ง สิบปีสามปีข้างหน้านี่โว้ย มีแต่ต้นใหญ่ๆนี่ หาชมได้ยาก ธรรมชาติแบบนี้ ห่มเย็นเขาเอิ้น ธรรมชาติ มีธรรมชาติหลายแต่อุดมสมบูรณ์ บัวนกหนูปูปีกห้องแซวแซว ห้องแซวแซวอยู่ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง หมูนาพาข้าง ก็น้ำมองไม้ ต้นหมอกต้นไม้ อืม สัตว์ป่า อะไรมักธรรมศาสตร์นี่เหมาะเลยท่านผู้ชม <coughs> ปลูกให้เป็นป่าเลย มองไงอยู่ในเมืองนี่ฮะ ธรรมศาสตร์ให้อุดมสมบูรณ์เป็นอย่างยาก ถ้าเราบ่ปลูกเสริม นะนี่ ตอนหน้าเราคืออาคารเฮียนเนาะ อาคารเฮียนสงฆ์ มอต้น โรงเรียนปริยัติธรรม ลูกหลานไผอยากมาทำมาเฮียนกับมาพักได้ โรงทำโรงเรียนเท่านี้ ฮับ ฮับหลายเท่าไรแห่งดีเนาะมีคนอยากมาบวชมาเฮียนครับ มาได้มาเฮียน โรงเรียนก็อยู่กับธรรมศาสตร์ บ่มีสิ่งหยังมารบกวนท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำกันโรงเรียน อยู่กับธรรมศาสตร์เลย คักหลายท่านผู้ชม ผู้ใดมักธรรมชาติ แบบนี้หรือว่าอยากมาผากลูกผากหลานในวัดนี่ก็ได้เนาะ วัด วัดในโรงเรียนนี่ก็มีในวัด ตึกอาคารบ้านตึกอาคารก็หลาย ยังมีบอนวางเนาะ ให้นักเรียนมาหามาเรียน พอได้ผากลูกผากหลาน เกิดว่าดัดไม้ดัดยามมันอ่อน ดัดมาพากลูกหลานให้ฮู้ บ่ <coughs> ให้ฮู้บาปบุญคุณโทษ ตอนยังเล็กยังน้อย ถ้าแก่แล้วจะมา ดัดมันก็บ่ได้ ได้มันก็ยากถึงจะได้ก็แต่โอกาสที่จะ อันนั้นก็ อ่าโอกาสที่จะดัดให้มัน เป็นคนฮู้ผู้ดีนี่เมื่อมันใหญ่มาแล้วนี่ ถ้าบ่รีรอนี่เป็นไปได้ยาก ถ้าว่ามันไปทางอื่นแล้วนะจิตใจไปทาง อ่าทางบ่แม่นทาง ทางที่บ่ดีแล้วนะ ถ้าว่ายังหนุ่มยังน้อยนี่ ดัดง่าย ให้มันฮู้ บาปบุญคุณโทษ ให้ฮู้บุญคุณ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นี่เห็นบ่โรงเรียนท่านผู้ชม โรงเรียนนี่คัก เป็นอาคารเรียน สำหรับ ลูกนอกลูกเณร แต่ละสถานที่แต่ละท้องถิ่น มาร่ำเรียน ก็ขอเจริญพรเนาะ ไปยังออกตนญาติโยมแต่ละเมืองแต่ละแขวง มาส่งลูกหลานมาเรียนได้เป็นโยม มาดัดมาเกาลูกหลานให้เป็นผู้ฮู้ผู้ดี เป็นคนดี ต่อประเทศชาติและสังคม นี่ อาคาร หลากหลายนี่ ธรรมศาสตร์ มีแต่ต้นไม้ใหญ่เลยตัวนี้ก็ใหญ่ นกหนูปูปีกเข็นอยู่เลย นี่แหละท่านผู้ชมเลย อาคารบ้านซองกัน โรงเรียนนี่ก็รับนักเรียนปหนึ่ง หามสี่ อ่ามหนึ่งหามสี่ สถานที่เรียน นี่ อาคารบ้านซอง บ่อนทำบ่อนเรียน จะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อันนี้ก็มหนึ่งนี่ท่านผู้ชมมหนึ่ง ถ่ายให้เบิ่งด้วยท่านผู้ชม นักเรียน กำลังทำกำลังเรียน นี่ละ ถ้าว่ามีลูกหลาน เอามาส่งเรียนก็ได้ท่านผู้ชม หลายเมืองหลายแขวง นี่ ท่านผู้ชม ลูกหลานหลายเมืองหลายแขวงมาหามาเยี่ยม ท่านผู้ชมเท่านี้ก่อน